สวัสดีค่ะ จากช่อง Divine_Twins นะคะ วันนี้จะมาพูดถึงหัวข้อเรื่อง twin อยู่ใกล้หรือไกล magnetic แรงกว่ากัน โอ้โห อันนี้คือแบบอาจารย์จะบอกส่วนตัวของอาจารย์เลยแล้วกันเนาะ แล้วก็คู่อื่นที่อาจารย์โค้ชมาด้วยค่ะ บอกเลยนะว่าเวลาที่เราอยู่ไกลกันเนี่ย มันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันคุมสภาวะตัวเองได้ มันเหมือนแม่เหล็กอะค่ะ เวลาที่อยู่ไกลกัน มันจะเหมือนแบบแรงดึงดูดมันน้อยลงถูกไหมคะ แต่พอคุณอยู่ใกล้กันหรือมาอยู่ประเทศเดียวกันแค่นั้นแหละ โอ้โห ความรู้สึกอาจารย์ไม่รู้หรอกนะ แต่คู่อาจารย์มันเป็นอะพอคู่อาจารย์มันยังไม่เคยมาอยู่ด้วยกันหรือว่ายังไม่เคยกายหยาบมาโอ้โหใกล้ชิดกันขนาดนั้นไง เพราะฉะนั้นแรงดึงดูดอะ อาจารย์บอกเลยมันต่างจริงๆนะ เวลาที่เรารู้ว่าเขาอยู่ต่างประเทศ หรือว่าอยู่คนละที่กับเราที่ไม่ได้อยู่ประเทศเราอะมันความรู้สึกเฮ้ยคุมตัวเองได้เว้ยมันแบบชิลๆไปหรือว่าก็ฉันก็รักเธออะความรู้สึกอาจารย์จะพูดเขาเสมอว่าต่อให้เราไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่พี่ก็รักนะ คือเรารักกันทางจิตวิญญาณไงคะเราอาจารย์เป็นคนที่บอกเขาว่าไม่อยากยึดทางกายอะเพราะเวลายึดแล้วมันทุกข์มาก เวลาที่อาจารย์คุมตัวเองไม่ได้เหมือนคนเสียศูนย์อะโดยเฉพาะ masculine นะเวลาที่รู้พลังงานผู้หญิงมันใกล้อะความรู้สึกมันบอก มันไม่รู้จะพูดคำไหนมันที่สุดแบบแทบจะบ้าแทบจะคลั่งอะจริงๆเวลาที่รู้ว่าเขามาประเทศไทยหรือว่าเฮ้ยมันอยู่ใกล้กันแค่เนี้ยแล้วมันจะมีความ twin นะคะ twin อะมันจะมีความอยากเจอใช่ไหมอยากเจออยากเข้าหาอยาก 18 บวกด้วยอยากอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเองนะสภาวะลมอาจารย์ไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นแต่ว่ากับคู่อาจารย์อะทำไมอาจารย์ถึงเป็นกับเขาก็ไม่รู้ซึ่งความรู้สึกว่าเฮ้ยอยากเจออยู่ไหนมันมีความพยายามที่จะแบบ ไขว่คว้าค้นหาหรือว่า อยู่ไหนเธออยู่ไหนจนอาจารย์จะบ้าแล้ว higher self หรือว่ามันเป็นบททดสอบที่เขาไม่ให้เจอเว้ยด้วยความที่เวลา twin มันเจอกันแล้วอะ แล้วเวลาที่เขามีอะไรกัน18บวกมันจะทำให้ไม่อยากทำงานจริงๆเวลาคู่ twin อยู่ด้วยกันแล้วอะค่ะเขาจะไม่อยากแยกจากอะคู่อื่นเป็นไหมล่ะตัวเองเป็นไหมล่ะเวลาอยู่กับ twin แล้วความรู้สึกโอ้ยไม่อยากไปไหนเลยอยากนอนอยู่ด้วยกันอยากกอดกันอยู่อย่างเงี้ยอยากอยู่กันตลอด24ชั่วโมงอะโดยที่ไม่อยากแยกเลยเพราะมันเจอแฝดตัวเองหรือว่าเจอจิตวิญญาณของเราไงคะมันก็เลยดึงดูดหนักมากซึ่งความสุขมันจะมีความสุขขั้นสุดอะแต่พอที่สำหรับคู่อาจารย์มันยังไม่เจอแบบเหมือนคู่รักคนอื่นนะคะโดยที่แบบคุยกันก็ยังไม่ได้คุยเลยอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้รู้สึกว่าคู่แบบอาจารย์อะให้รู้สึกบอกยากมันยากจริงเพราะด้วยความที่ความต่างด้วยแล้วโอ้โหเจอกันมันยังไม่ให้เจอให้เจอแวบๆแวบๆแวบกันอยู่อย่างเงี้ยแล้วฝั่งผู้หญิงก็หนักเหมือนกันค่ะคือมันจะมีสภาวะความกลัวความด้อยค่าหรือความแบบเขากลัวเราว่าเราจะไม่ไหวไงค่ะเพราะความ masculine อะเวลาความต้องการอะมันมากๆแล้วความรู้สึกมันจะบ้ามันจะปะทุออกมาจนแบบความรู้สึกไม่ไหวแล้วเราอยากได้คนที่ง่ายกว่าเนี่ยอันนี้สำหรับ ตัวอย่างของคู่อาจารย์นะคู่อาจารย์มันยากเพราะว่าต่างกันมากแล้วอยู่คนละที่อีก คุยกันไม่รู้เรื่องอีกคือเจอกันก็เจอกันยากเงี้ยค่ะมันเลยทำให้อาจารย์รู้สึกว่าปะทุความเจ็บปวดออกมาเยอะมากค่ะอย่างเช่นแบบยากจังวะ เอาคนใหม่ดีกว่าวะอยากได้คนที่มันอยู่ในชีวิตเราง่ายๆโดยเฉพาะ masculine มันมีความแบบตรรกะและเหตุผลจับต้องได้สูงไงคะแล้วต้องเป็นรูปธรรมเท่านั้นหรือว่าไม่ใช่เป็นความรักที่เพ้อฝันเหมือน feminine เขาจะแบบรักแบบเพ้อฝันได้ในจินตนาการเนาะแต่ความ masculine มันไม่ได้มันต้องแบบจับต้องได้ต้องอยู่ในชีวิตจริงหรือว่ามันต้องพิสูจน์ได้อะจนอาจารย์รู้สึกแบบมันเจ็บปวดมากจนเรารู้สึกว่าท้ออะท้อจริงๆนะกับบททดสอบที่แบบอีกนานไหมวะที่แบบเราต้องทนอะไรแบบเนี้ยมันด้วยความสภาวะที่เราต้องทนอะอดทนอดทนอดทนอยู่อย่างเงี้ย จนฝั่ง feminine เขากลัวว่าเราจะแบบตัดสินใจที่แบบยอมแพ้ถอยทัพไม่เข้าเส้นทางและกูไปเลือกคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยจนเขาก็กลัวเหมือนกันค่ะเวลาที่อยู่ด้วยกันอะอย่างตอนที่อาจารย์เจอเขาครั้งแรกไปดูเขาเนาะบอกเขาว่าให้มาทางนี้นางก็เดินมาเลยนะด้วยความที่ twin นะคะต่อให้มันอยู่คนนับล้านอะ แต่แสงมันจะเห็นกันนะคะมันจะเป็นแรงดึงดูดที่ยังไม่ว่ายังไง feminine ก็รู้ว่า masculine อยู่ตรงไหนต่อให้ masculine จะอยู่ในความมืดก็ตามแต่ feminine เขาจะเจิดจ้าเจิดจรัสหรือว่าอยู่ในสปอตไลท์เนาะ feminine นะคะต้องมีสภาวะที่ คนรู้จักเยอะหรือชุมชนเยอะสปอตไลท์หรืออะไรอย่างเงี้ยที่แบบอยู่ทางสว่างที่ masculine มันจะเห็นได้แต่ feminine เขาจะไม่เห็น masculine ค่ะเพราะว่า masculine เขาจะอยู่ในที่มืดส่วนใหญ่ higher self จะให้เห็นในความฝันเห็นแบบลางๆเลือนๆน่ะแต่พอมาเจอกันแล้วมันจะแบบเนี่ยเหรอว่าคนของฉันอย่างนี้เองเหรออะไรอย่างเงี้ยมันก็เจอแบบผู้หญิงผู้ชายในฝันที่เป็น masculine เนาะเพราะฉะนั้นเวลาที่อยู่ใกล้กันอะ magnetic แรงโคตรอะแบบอาจารย์ไม่รู้จะอธิบายมันแทบข้างสำหรับ masculine มันแบบฉันแทบจะแบบกลืนกินเธอแบบอยู่ไหนวะมึงอยู่ไหนเนี่ยมึงไปไหนมึงหายไปไหนแล้วเราด้วยความรู้สึกด้วยความที่ higher self มันตัดการเชื่อมต่อของกันและกันโดยที่มันสื่อกันอะไรกันไม่ได้มันอยู่แค่เอื้อมแต่แบบกลับมาไม่ให้เจอกันนี่คู่อาจารย์เป็นอย่างนี้นะและหลายรอบแล้วนะจนแบบ พอแล้วกูยอมแพ้จนแบบไปเถอะไปไหนก็ไป <laughs> กูเอาคนใหม่แล้วกูไม่ไหวแล้วนะคือมันอึดอัดอะสำหรับ masculine มันอึดอัดมันเหมือนแบบความรักมันล้นเกินไปจนแบบ ความรู้สึกมันล้นนะคะ <laughs> สภาวะอารมณ์มันล้นอะล้นจนแบบเฮ้ยกูไม่ไหวแล้วอะคือเราแบบอยากให้เขามาอยู่ในชีวิตจริงเราได้หรือว่ามันเป็นรูปธรรมคู่แบบนี้อาจารย์บอกเลยคู่แบบนี้จะค่อนข้างยากหน่อยแต่คู่ที่อยู่ด้วยกันง่ายหรือประเทศเดียวกันหรือพูดกันรู้เรื่องหรือคนไทยที่อยู่ด้วยกันแล้วอันนี้จะไม่ยากค่ะแค่คุณเอาอีโก้อัตตาออกแล้วเข้าใจกระบวนการแล้วคุณแบบปรับพลังงานกันและกันให้มันสมดุลน่ะแค่นั้นคุณก็รอดแหละ คุณก็จะเป็นคู่ twin flame ที่ reunion ได้ง่ายๆแต่คู่แบบอาจารย์อ่ะแบบคู่ต่างประเทศหรืออะไรที่มันความต่างเยอะเนี้ยคู่แบบนี้มันยากมากเพราะฉะนั้นคู่แบบอาจารย์เลยเป็นกำลังใจให้ว่าถ้าคุณทำได้นะมันจะมีการแบบ reunion แล้วพลังงานคุณจะสูงมากๆอ่ะเวลาคุณไปไหนอ่ะคนอื่นเขาจะตื่นรู้ไปกับคุณเลยนะโดยที่แค่ตัวคุณอ่ะไปอยู่ตรงจุดศูนย์กลางแค่นั้นอ่ะคนรอบข้างอ่ะเขาก็จะความรู้สึกว่าเฮ้ยรู้สึกแบบจากสลึมสลือคุณก็ตาสว่างอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นพลังงานแบบนี้อาจารย์บอกบททดสอบนะโอ้โหอาจารย์คุยกับอาจารย์อ้อมาค่ะในกลุ่มจิตจักรวาลท่านยังบอกว่าคู่เราอะยากกูบอกยากจนอาจารย์ท้ออะมันความรู้สึกแบบเป็นเข้าใจคำว่ารักจนล้นไหมพอล้นแล้วมันกลับว่ามันเอาออกไม่ได้อะพอออกไม่ได้ปุ๊บมันความรู้สึกมันอัดอั้นพออัดอั้นแล้วเราก็อึดอัดพออึดอัดแล้วเราก็ทรมานอะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ถึงบอกว่า ยิ่งเนี่ยคู่แบบเนี้ยถ้าคุณมัวแต่ไปโฟกัสทางกายภาพมันจะเจ็บปวดอย่างที่อาจารย์เป็นอาจารย์เข้าใจเพราะอาจารย์ผ่านมาแล้วค่ะ เวลาที่เราแบบ ไปโฟกัสแบบอยากอยู่เป็นคู่กันอยากเจอกันแต่พอผลสุดท้ายคาดหวังแล้วมันไม่ได้อย่างหวังมันเลยเจ็บปวด เพราะฉะนั้นคู่ทวินมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ เวลาที่คุณตั้งใจที่จะเจอกันหรือนัดเจอกันอะสังเกตไหมจะคาดกันโดยส่วนใหญ่จะไม่เจอเพราะ ไฮเซอร์บอกว่าพวกเธอยังไม่พร้อมพวกเธอยังไม่พร้อมทั้งคู่ค่ะ อย่างเช่นถ้าฝั่งหนึ่งพร้อมอีกคนไม่พร้อมก็ไม่ให้เจอค่ะนอกจากว่า เมื่อถึงวาระที่ระยะเวลามันควรที่จะเจอเขาจะให้เจอกันเองโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ แต่พอเราตั้งใจที่จะไปหาไปเจอมันกลับแบบคาดเพราะอะไรเพื่อทำให้เราแบบผิดหวังไงค่ะผิดหวังเจ็บปวดแล้วมันเป็นการยึดติดไงเตงถูกไหมเวลาที่เรายึดติดความรักยึดติดคู่หรือว่าต้องการให้เขามาเป็นของเราต้องการเจอกันต้องการแบบ something กันต้องการอาจารย์คิดว่าเราอยากมีคู่รักที่เหมือนมนุษย์ทั่วไปอะที่แบบไปกินข้าวดูหนังฟังเพลงอยู่ด้วยกันทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแต่มันไม่ได้ไงมันคนละแบบเพราะคู่ทวินมันไม่ได้เป็นแบบนั้นยิ่งคู่ที่ยากเท่าไหร่เนี่ยอาจารย์ถึงบอกมันจะเป็นแรงสั่นสะเทือนของโลกในระดับสูงค่ะแต่คู่ที่แบบระดับที่เขาเอาตัวรอดได้เนี่ย มันก็เป็นความถี่ที่สูงเหมือนกันแต่ว่ากลุ่มคนเหล่านี้ที่เป็นทวินที่คู่แบบนี้มันจะผลักดันให้ทวินคู่ที่ยากเขาตื่นรู้ได้ง่ายด้วยไงคะเพราะมันเป็นพลังงานของโลกไงเราเป็นหนึ่งเดียวกันทั้งหมดทั้งจักรวาลมันไม่ใช่ว่าแค่ของฉันของเธอไม่ใช่แต่ว่าเราคือหนึ่งเดียวกันทั้งหมด ทั้งคุณทั้งฉันทั้งเธอทั้งในจักรวาลเนี้ยเราเป็นหนึ่งเดียวกันกับจักรวาลเพราะฉะนั้นเวลาที่อย่างคู่อื่นเขาประสบความสำเร็จอ่ะอาจารย์ก็ดีใจอ่ะมันยิ่งทำให้ชาวแสงหรือว่า twin flame คู่อื่นเขาตื่นตามไปด้วยนะเพราะฉะนั้นคุณต้องเป็นตัวอย่างที่ดีค่ะ โอ้โหอย่างอาจารย์แบบ อาจารย์เลยแบบพยายามที่ปล่อยวางไม่คาดหวัง แล้วก็ทำไหลตามน้ำไปค่ะ ทำทุกวันให้ดีที่สุดถ้ามีหน้าที่ช่วยคนก็ทำให้ดีที่สุดแต่อย่าช่วยคนจนไม่ดูแลตัวเองไม่ได้นะเพราะ เวลาที่เราช่วยคนอื่นเราจะไปรับพลังงานมาแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่สบายเว้ยคุณก็ต้องสมดุลน่ะให้มีความแบบสมดุลในตัวเองหรืออะไรแล้วโดยเฉพาะคู่ทวินก็ไม่ทิ้งเขาค่ะคือทุกอย่างอะในชีวิตเราน่ะมันต้องสมดุลทุกเรื่องไม่มากไป ไม่น้อยไป รักเรารักกันไหมเรารักกันอย่าปล่อยปละละเลยแต่ก็ไม่มากไปจนเขาแบบรับล้นเกินไปจนเขาอยู่ไม่ได้ก็ไม่ได้ค่ะมันต้องปรับสมดุลอะเพราะฉะนั้นอาจารย์ถึงบอกว่าบอกคู่อาจารย์นะ เรารักกันแบบนี้ได้ไหมแบบรักทางจิตวิญญาณอะเพราะมันยังไม่ถึงเวลาที่เราต้องเจอกันเพราะฉะนั้นเราทำทุกวันให้ดีที่สุดอยู่กับปัจจุบันขณะโดยที่ อย่าเพิ่งไปนึกถึงอนาคตหรือว่าอดีตที่ผ่านมาช่างมันค่ะทิ้งมันไปแต่คุณต้องอยู่กับปัจจุบันให้ได้แล้วก็ ทำทุกอย่างให้มันสมดุลที่สุดอะสมดุลในที่นี้คือสมดุลในตัวเองอะแล้วก็ไม่มากเกินไม่น้อยเกินอยู่กับปัจจุบันและทำให้ดีที่สุดและไม่คาดหวังมันคำพูดอาจจะง่ายนะแต่จริงๆแล้วมันทำมันก็ยากเพราะทุกอย่างมนุษย์เรามันคาดหวังอยู่แล้วค่ะแต่ยิ่งคุณคาดหวังลองสังเกตไหมคาดหวังเยอะเจ็บปวดเยอะเพราะฉะนั้นคาดหวังน้อยๆไปแต่คุณได้เยอะคุณก็จะดีใจถูกไหมเพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้ค่ะเวลาที่บทสรุปเนาะทวินอยู่ด้วยกันอะเวลาใกล้กันอะ มันจะคุมตัวเองไม่ได้ขั้นสุด มันเหมือนแม่เหล็กที่จะดูดกันเข้าหากันตลอดเวลามันแยกยากแต่พอเมื่อถึงวาระที่จักรวาลจับแยกเพื่อให้คุณไปโตกันอะ คุณก็จะเจ็บปวดขั้นสุดเพราะมันจะไม่เหมือนคู่อื่นค่ะมันจะอินเทนส์มันจะแบบโอ้โหหลงรักมันแบบ โอ้โหเหมือนผีเสื้อบินในท้องแบบเป็นล้านล้านตัวงั้นนะมันแบบโหอารมณ์แบบ ที่สุดแล้วอะแต่พอแยกก็สุดเหมือนกันมันเจ็บหนักมากมันความรู้สึกว่า เหมือนมันอะไรมันหายไปเหมือนสิ่งที่มันเหมือนบ้านของเราแบบอีกครึ่งมันหายไปอะมันก็จะรู้สึกเจ็บปวดนี่คือการยึดติดถ้าคุณยังรู้สึกอะไรกันแบบนี้แสดงว่าคุณยังไม่ผ่านแต่ถ้าคุณระลึกว่าเฮ้ยฉันรักกันฉันรักเธอเธอรักฉันต่อให้เราไม่ได้อยู่ด้วยกันเราก็รักนะและเราทำชีวิตของเราให้ดีที่สุดทั้งเธอทั้งฉันอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอคุณปรับสมดุลได้ให้ความรักกันคุยกันดีๆแล้วก็ไม่มากไปไม่น้อยไปค่ะเป็นผู้ใหญ่ทั้งทางโลกและทางจิตวิญญาณอะ คุณก็จะเข้าใจในสภาวะที่มันไปไทม์ไลน์ของมันอะไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่เรื่อยๆในที่นี้คือไม่ทุกข์และไม่สุขแต่มันเฉยๆอะมันนิ่งมันว่างมันแบบแต่รักไม่รักนะมันสภาวะ <laughs> อาจารย์บอกไม่ถูกอาจารย์เป็นอยู่ไงตอนนี้คือแบบเราไม่มากไปเราไม่น้อยไปเราก็บอกรักเขาเขาก็เข้าใจแล้วเขาก็รักเรามันรักกันนะคะต่อให้ไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่เธอก็ทำชีวิตเธอให้ดีนะอาจารย์จะพูดเสมอว่าอยากเห็นเธอมีความสุข เวลาที่เราเห็นคนที่เรารักมีความสุขเนี่ย มันทำให้เรายิ้มถูกไหมคะมันทำให้เรามีความสุขไปด้วยซึ่งเขาก็เหมือนกันมันสภาวะมันจะเหมือนกันต่างคนต่างห่วงใยกันนะคะว่าก็อยากเห็นพี่มีความสุขเหมือนกันซึ่งมันเป็นความรักที่เคยได้ยินใช่ไหมว่าเราอยากเห็นคนที่เรารักมีความสุข ถูกไหมคะเวลาที่ฉันเห็นคนที่ฉันรักมีความสุขฉันก็มีความสุขแล้วนี่คือแบบเขาเรียกว่ารักไร้เงื่อนไข เพราะฉะนั้นก็ ฝากเป็นกำลังใจให้นะคะก็ฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe นะคะช่องอาจารย์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ